สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอ้ยนั่งกันเป็นแถวเลยลูก นั่งเรียงกันเป็นแถวเลย เรียงกันเป็นแถวเลย สวัสดีครับ เออ จ๋าสวัสดี สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วป้านามาแล้ว สวัสดีค่ะพี่คิดดีทำดี สวัสดีค่ะ คนแรกเลย คนแรกเลย สวัสดีค่ะพี่คิดดีทำดี ข้าวต้มข้าวต้มไข่ดำอย่าโชว์ไข่ลูก <laughs> อย่าโชว์ไข่ลูกแม่สวัสดีสวัสดีค่ะน้องแอสวัสดีค่ะ <laughs> นั่งรอนั่งรอ นั่งรอกันเป็นแถว เออ เท้าเท้า สามสี เนี่ยวันนี้คนแรกใช่ใช่ใช่วันนี้คนแรก ดีค่ะแม่ดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าตุ๊กจากพิษณุโลกป้าตุ๊กสวัสดีค่ะป้าตุ๊กสวัสดีค่ะ FC แม่แกงทุกท่านสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่คิดดีทำดี คนแรกคนแรกเลย <laughs> วันนี้แม่ได้สด ไม่ตรง ไม่ตรง ไม่ตรงอะไรลูก ใครเอ่ยหนีออกจากบ้าน <laughs> โอ้ใครเอ่ยหนีออกจากบ้าน คนนี้ไง หนีออกจากบ้านคนนี้ไง ใส่สร้อยเส้นใหญ่ออกไปด้วย เนี่ยหนีออกจากบ้านกัน คุณสุขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแดง สวัสดีค่ะ มาแล้ว FC คุณแดงสวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ตรงวัน เอ๊ะวันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรเอ่ย เดี๋ยว แม่ลืมแล้วเนี่ย วันนี้วันอะไรเอ่ย ข้าวต้มเป็นขโมยเหรอ <laughs> ข้าวต้มเป็นขโมย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณศิลานีสวัสดีค่ะข้าวต้มเป็นขโมย อย่าลืมไปดูกันนะ ที่ช่องแม่เกียงเลี้ยงแมวจร โอ้ยข้าวต้มน่ารักมากดูแล้วจะขำกิ้งเลย ดูแล้วขำกิ้งเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะข้าวต้มจอมเกเร สรุปว่าวันนี้ขโมย <laughs> อิ่มไหม แม่ป้าแนนสวัสดีจ้าป้าแนนสวัสดีค่ะป้าแนนสวัสดีค่ะ ขโมยไปกินเกือบหมด เยอะไปเยอะอยู่เหมือนกัน ขโมยไปอุ้ยหลายมากหลายมาก วันนี้วันพฤหัสบดีก็วันพฤหัสบดีแม่อะไรถูกนี่นาเนาะถูกวันอยู่ถูกวันถูกวันครับ วันนี้วันพฤหัสถูกวันครับผม แม่ข้าวต้มขโมยอะไรของแม่เห็นนะ <laughs> เห็นไหมคนก็เห็นกันเยอะแยะเลยลูกขโมยของแม่ อุ้ยน่ารักมากแม่ทำคลิปแม่ก็หัวเราะ ทำคลิปไปหัวเราะไปตอนที่เขาขโมย แล้วอะไรนะถุงก็ใหญ่กว่าหน้าตัวเองใช่ไหมเดินก็ลำบากเองก็ขโมยไปอีก อุ้ยสุดยอดเลย เสียงภาพชัดเลยค่ะค่ะเสียงภาพชัดเนาะภาพชัดชัดมากขอบคุณค่ะพี่กิริทำดีตอนบ่ายเขาดูแล้วตอนค่ำก็ตามมาดูอีกครับอุ้ยขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับช่วงบ่ายเราจะไลฟ์สดทุกวันที่ช่องแม่เกียงเลี้ยงแมวจรนะคะอย่าลืมนะเรามีนัดกันช่วงบ่ายที่ช่องแม่เกียงเลี้ยงแมวจรนะคะมีทุกวันเดี๋ยวแม่จะให้มีทุกวันเลยถ้าไม่ติดธุระอย่างอื่นนะแม่จะให้มีทุกวันเลยเนาะนะแล้วที่นี่ช่องนี้เราก็เว้นวันเนาะเว้นวันดูท่านั่งข้าวต้มท่าสบายใจครับท่าสบายใจมากเลยครับผมนี่สบายใจมากนอนทั้งวันแล้วคืนนี้แม่คงไม่ได้นอนแน่เลยวันนี้นอนกันทั้งวันหมดทุกคนเลยนี่ปังปอนอยู่นี่น้องคิมโชกุนอยู่ไหนลูกนั่นเทาๆอยู่นั่นส้มๆอยู่นี่สามสีอยู่นี่อยู่กันครบเลยเก่งมากยินดี <laughs> เก่งมากอะไรนะยืนถึงขนมเอง <laughs> ยืนถึงขนมเองยืนเก่งมากเขายืนแบบจับขนมเองเลยค่ะจับถุงขนมกินเองเลยเก่งมากเขาทุกวันยิ่งเก่งเขาทุกวันทุกวันไหนขอมือหน่อยขอมือขอมือขอมือไหนตบมือให้แม่ตบมือให้แม่ยังทำไม่เป็นขอมือเดี๋ยวได้กินขนมเดี๋ยวต้องเอาขนมมาล่อเดี๋ยวต้องขนมมาล่อ <laughs> สามสีว่าไงคะลูกสามสีหม่ำยาแล้วเหรอคะลูกแม่ให้กินยาเอายาโชกุนให้กินสามสีจามสามสีมีจามนะคะแม่เอายาโชกุนแหละยาน่าจะตัวเดียวกันกินได้นะแมวเหมือนกันกินได้แม่เลยให้เดี๋ยวน้องจะได้ไม่ต้องจามนะข้าวต้มมี FC ทั่วโลกเลยขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับผมสามสีจะวิ่งไปไหนลูกวิ่งไปไหนเอาอ้วกอ้วกสามสีอ้วกทำไมลูกอ้วกอ้วกโอ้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 อ้วกเหรอลูกอ๋อใบไผ่เหรอลูกโอ้ใบไผ่ออกมาเขาอ้วกแล้วใบไผ่ออกมาเขากินใบไผ่เข้าไปโอ้อ้วกเหรอลูกอ้วกเหรอคะโอ้น่าสงสารจังเลยลูกใบไผ่ออกอ้วกแล้วใบไผ่ออกมาโอ้เดี๋ยวแม่เช็ดเดี๋ยวแม่เช็ดโอ้น่าสงสารจังเลยลูกสามสีเดี๋ยวแม่เช็ดเดี๋ยวแม่เช็ดสามสีอ้วกใช่ไหมลูกโอ้สามสีอ้วกใบไผ่ออกมาเต็มเลยแม่เพิ่งป้อนยาด้วยไงแม่เพิ่งป้อนยาสามสีเขาไม่ค่อยสบายเขาไอเอ้ยไม่ใช่เขาจามแต่เขาไม่มีไอเขาจามเฉยๆแม่ก็เลยให้กินยาให้กินยาของโชกุนไปไม่ต้องมาดมลูกไม่ต้องมาดมแม่เช็ดแล้วครับแม่เช็ดแล้วลูกสามสีอ้วกคนเก่งของแม่สาวสวยของแม่จามฟิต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 แม่ไม่ได้พาไปหาหมอแม่ว่าเห็นมียาของโชกุนอยู่แม่เลยให้ยาของโชกุนกินไปเนาะ เพราะว่าเขาน่าจะกินด้วยกันได้แหละ ปังปอนไปไหนคะปังปอนอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ปังปอน ปอนเอ้ยโชกุนพาพี่น้องหนีเที่ยว นายแน่มากอย่าทำบ่อยนะ ไม่ดี <laughs> ต้องกินขนมน่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะนี่บ่อยๆไม่ดีใช่ไหมแม่บอกว่าจะไลฟ์สดวันอังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์อ๋อไม่ใช่แม่จะมีอังคารแล้วก็อังคารแล้วก็พฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมครับ แสดงว่าหนูจำผิดอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์ครับผมช่องนี้นะ แม่เกียงขยันจงเบยขอบคุณค่ะพี่คิดดีทำดี สวัสดีค่ะแม่เกียงน้องนิดสวัสดีค่ะน้องนิด จะติดตามทุกวันเลยค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแดงขอบคุณมากค่ะคุณแม่คะ จับต้มนุ่งกางเกงเป็นผู้ใหญ่ลีอีกได้เดี๋ยวเข้าห้องนะแม่จะจับนุ่งกางเกงผู้ใหญ่ลีอีกนะ คุณพรชัยข้าวต้มฉลาดมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับระวังข้าวต้มเดี๋ยวลูกตกถูกตกทองแม่ก็ว่างั้นแหละดีนะไปโดนถูกตกทองดูนั่งดูนั่งดูท่านั่งดูท่านั่งเขาดูท่านั่งเขาสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แกงสวัสดีครับมายิ้มสวัสดีครับ พี่มาดีน้องมีตังมาแล้วครับมาแล้วเหรอลูกมาดีน้องมีตังหนูทำอะไรอยู่ครับลูกกินข้าวกันหรือยังยายกินข้าวหรือยัง <coughs> แมวเยี่ยมสวัสดีพี่คิดดีทำดี <coughs> สวัสดีค่ะแม่เกียงเมย์จากปทุมค่ะคุณเมย์สวัสดีค่ะและน้องข้าวต้มน่ารักมากๆฉลาดมากๆขอบคุณครับผม พี่คิดดีทำดีสวัสดีมาเยี่ยมมาเยี่ยมสวัสดี FC แม่อยากเห็นหน้าน้องครีมจังน้องครีมน่ารักไหม ยากมากน้องแอ้น้องแอ้แม่ต้องกระซิบ น้องแอ้ยากมากแม่กระซิบก่อน ยากยาก อย่าหาเรื่องให้แม่น้องแอ้ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเป็นภาษาอังกฤษใครเนาะไม่อ่านไม่ออกใครเนาะสามสีเป็นโควิด ไม่ใช่ค่ะไม่มีไม่เป็นโควิดเนาะ ดีค่ะคน แกอย่างป้าตุ๊กไม่เหงาแล้วจะดูทุกวันนะใช่ไหมคะป้าตุ๊กเนาะเดี๋ยวแม่เกงไลฟ์สดช่องแม่เกงเรียกแม่จอนทุกวันนะคะช่วงบ่ายช่วงเนี้ยช่วงบ่ายเที่ยงเที่ยงบ่ายนี่แหละเนาะไลฟ์สดกันทุกวันจะได้แบบว่าไม่เหงากันเนาะ ทำไมลูก โอ้ โอ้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 สามสีอ้วกทำไมอ้วกทำไมลูก สามสีลูก หืม สามสีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามสีเป็นไรลูก เป็นไรลูกสามสีมานี่มานี่ให้แม่ดูหน่อย สามสีเป็นไรลูก โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูสามสีก่อน ไหนไหนไหน ไหน ทำไมน้ำลายฟูมปากเนี่ยลูกหนูกินยาเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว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  โอ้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  จ๋าจ๋าลูกจ๋าลูก เป็นอะไรไหมลูก จ๋า จ๋าบอกแม่สิคะลูก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ดูสามสีก่อน จ๋าลูก หนูเป็นอะไรคะ หนูอ้วกน้ำลายมันออกทำไมลูก แม่ตกใจนะลูกสามสี หืม มันทำให้แม่ตกใจสิลูก หืมหนูเป็นยังไงลูก หืม น้องครีม น้องครีมเอาสลิงมา จุดน้ำมาแม่ป้อนน้ำให้น้องลูก เป็นไรลูกเป็นไรลูก แม่ให้กินยาเป็นไงในถุงอะ สลิงอะ จ๋าลูกจ๋าจ๋าลูกจ๋าเดี๋ยวแม่ดูหน่อยค่ะลูก จ๋าลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูหน่อยค่ะลูกแม่ดูหน่อยค่ะลูกคนเก่งของแม่ โอ้คนเก่งของแม่ค่ะลูก ไม่ดิ้นค่ะลูกไม่ดิ้นค่ะลูก น้ำหม่ำน้ำหม่ำน้ำหม่ำน้ำ หม่ำน้ำค่ะลูก จ๋า เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอ่ะป้อนน้ำหม่ำน้ำหม่ำน้ำหม่ำน้ำ อืม อืม หรือกลิ่นยาออกหรือเปล่า โอ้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  ปล่อยปล่อยปล่อยน้องปล่อยน้อง โอ้ อืม อุ้มน้องดูลูกอุ้มน้องดู อืม เหมือนเขาอ้วกแล้วกลิ่นยาออกอ่ะ มันเขาอ้วกแล้วกลิ่นยาออกสามสี ปูเขียวใช่อุปู ครับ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 สามสี ออกมาอย่าตกใจ อ้วกออกมาอ้วกออกมาใช่อ้วกออกมาแม่ตกใจสามสีอ้วกออกมาแม่ตกใจแล้วคงแบบว่าพออ้วกแล้วกลิ่นยายาที่เขากินไปคงจะออกมา ออกมาแล้วเขาก็บ้วนปากออกมาเนี่ยกลิ่นยาที่กินไปคงจะออกทางปากแล้วเขาทำให้แบบว่า ยาก็ยาของโชกุนเนาะไม่น่ามีอันตรายอะไร เนี่ยแล้วกลิ่นยาเขาอ้วกออกมาแล้วกลิ่นยาคงจะออกมาแล้วทำน้ำลายฟู่ๆออกมาแม่ก็ตกใจเนาะแม่กลัวกลัวลูกเป็นอะไรใช่ไหมคะลูกโอ้หม่ำยาหม่ำน้ำลงไปแล้วนะลูกนะหม่ำน้ำแล้วเนาะโอ้ยแม่ก็ตกใจ สวัสดีค่ะแม่เกียงและเด็กๆไม่ได้เข้ามาดูสวัสดีค่ะไม่ได้เข้ามานานแล้วแต่ดูคลิปตลอดนะคะขอบคุณค่ะ โอ้มันกลิ่นยาออกมาเหรอลูกเช็ดปากให้น้องสิ โอ้กลิ่นยาออกมาให้น้องนั่งให้น้องนั่งให้น้องนั่งโอ้ โอ้ มาลูกมาโอ้กินยาออกมาเหรอลูกไหนแม่ดูสิคะลูก แต่ทำให้แม่ตกใจสิลูกสามสี เขาอ้วกไงเขาอ้วกแล้วทีนี้อาจจะเป็นกลิ่นยาออกมา อ๋อคนเก่งของแม่ ไม่เป็นไรนะลูกนะ โอ้ ทำไมลูก หนูเอายาออกมาเหรอลูก ฮะยามันมีกลิ่นออกมาตามปากหนูเหรอลูก ฮะแม่เพิ่งให้กินยาเมื่อสักพักนี่เอง คนเก่งของแม่ค่ะลูกคนเก่งของแม่ เอา สามฉี <laughs> มานี่มานี่ค่ะลูกมานี่ค่ะลูก นี่ค่ะลูกมานี่ค่ะลูกโอ้ยมานี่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 คนเก่งของแม่จ๋าจ๋าลูกจ๋า จ๋าลูกจ๋า โอ้แม่รักหนูแม่รักหนู แม่รักสามสีลูกเขาอ้วกไงพอเขาอ้วกเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ายาที่เขาเพิ่งกินไปเมื่อกี้ มันขย้อนออกมาแล้วทำให้มีกลิ่นยาแล้วทำให้เขาแบบเอาน้ำลายออกมา ครับ คนเก่ง จ๋าลูกจ๋า จ๋าลูก จ๋าแม่ไปเช็ดปากให้แม่เช็ดปากให้ จ๋าลูก จ๋าแม่เช็ดปากให้แม่เช็ดปากให้ อ่ะไปอยู่บนนี้ เขาขย้อนยาออกมา น้ำลายฟูมปากเลย ขย้อนยาออกมา เขาคงขมเขาอ้วกมาคงขมยา น่าจะขมยา ข้าวต้มนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนกลางวันใช่ใช่ใช่ค่ะ วันไหนช่องแมวยิ้มและสด สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เขียนภาษาอังกฤษไม่อ่านไม่ออกเด้อ สามสีทำไมหนูอ้วกอะลูก ทำไมสามสีอ้วกอะ โอ้ย ไลฟ์สด สามสีลูกสามสีแม่ห่วงสามสีอ้วก เดี๋ยวแม่เกียงขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะแม่ห่วงสามสีเนาะแป๊บนึงก่อนนะคะ